เอาละฮะ เอานะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ในฐานะนะครับที่แกงส้มนะครับเป็นเจ้าของกิจกรรมนี้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวอยากจะให้กล่าวอะไรนิดนึงนะครับถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมดีๆอันนี้ครับ
ฮะ ครับก็จริงๆต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมก็อยากจะเรียกว่าร่วมเชิญชวนแฟนคลับแล้วก็
ครับ
บุคคลทั่วไปเนี่ยจริงๆก็คือมาร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขเพราะว่าถ้าเราจะเอามาหมดเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
เราก็เลยมีเงื่อนไขว่าให้ส่งนะครับเขาเรียกว่าวิธีการรักโลกนะครับมาแล้วก็ผมจะเป็นคนคัดเลือกมาเจ็ดสิบคน
ครับ ครับ
นะขอดูมือเจ็ดสิบคนหน่อยแล้วที่เข้ามา โอ้โห นี่แหละครับก็ต้องบอกว่าเป็นเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเออเขาเรียกว่าเป็นเจ็ดสิบวิธีการรักโลกที่เจ๋งแล้วก็บางคนที่นี่แปลกมากๆที่อ่านนี่แบบโอ้โหมีบางคนคิดมาแปลกมากนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆแล้วก็เอ่อพอเราได้เจ็ดสิบคนเนี่ยวันนี้ก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยมาเรียกได้ว่าปลูกต้นไม้กันแล้วก็เอ่อมอบแล้วก็มีต้นไม้ที่จะมอบให้กับเขตวัฒนาด้วย
ครับผม อ่านะครับผม
ครับใช่ก็ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอเขตวัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ท่านรองผอนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทีมงานจากเขตวัฒนาด้วยทุกคนเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมกันในงานนี้มาช่วยกันนะครับรักโลกของเราครับ
เอาละครับและเพื่อเป็นการเริ่มงานนะฮะอย่างสวยงามนะครับเพื่อให้โลกของเรานะครับสีเขียวเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะฮะจะให้แกงส้มนะครับส่งมอบต้นกล้านะฮะให้กับท่านผอเขตวัฒนานะครับ และนอกจากมีท่านผู้อำนวยการเขตวัฒนาแล้วนะครับวันนี้นะครับเรายังได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ใหญ่ของเขตอีกมากมายครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ด้านด้านบนเวทีด้วยนะครับนั่นก็คือผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะครับคุณราณีปุณณหิตานนท์ครับและคณะผู้บริหารเขตวัฒนาทุกคนเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เชิญเลยครับ นะฮะพี่ๆสื่อมวลชนนะครับสามารถเก็บภาพนี้ได้เลยนะฮะนี่คือการเริ่มต้นนะครับของกิจกรรมแกงส้มชวนรักโลก 24 ชั่วโมงนะครับที่จะทำให้เขตของเราเนี่ยฮะมีพื้นที่สีเขียวมากยิ่งขึ้นครับและนี่ก็คือจุดเล็กๆนะฮะแต่จะทำให้โลกของเราเนี่ยนะครับผมสวยงามและก็เขียวมากกว่านี้นั่นเองครับ แล้วก็นอกจากต้นกล้าแล้วนะครับแกงส้มนะครับยังมีของที่ระลึกนะฮะให้กับผู้ใหญ่นะครับทางเขตวัฒนาด้วยนะฮะ นี่เลยครับ ครับผม อีกสักครู่นะครับน้องๆทั้งเจ็ดสิบคนนะฮะจะได้ปลูกต้นไม้ร่วมกับหนุ่มแกงส้มนะครับแล้วก็ thestar8 ที่มาในวันนี้ด้วยนะฮะหลายๆคนคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามีใครมาบ้างนะฮะอดใจรอแป๊บเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวรบกวนอยู่ด้านบนก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรายังมีเพื่อนๆ thestar8 ของแกงส้มมาร่วมงานในวันนี้นะครับขอเชิญฮัทท็อปสมายเฟรมครับบนเวทีเลย อาจจะขึ้นทางไหนดีจ๊ะขึ้นทางนี้ไหมจ๊ะ อ่า โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ขอต้นไม้สักหนึ่งต้นนะครับ ต้นไม้ครับอ่า ขอต้นไม้ด้วยนะครับต้นนี้ได้ไหมครับอ๋อใหญ่ไปนะฮะอ๋อใหญ่ไปนะครับ คุณพี่ครับ ให้ให้ให้แกงส้มถือด้วยนะครับอ่า ครับอันนี้เรียกว่าอะไรรถเรียกว่าต้นอะไรครับฮัทถามว่าต้นอะไรครับต้นไม้ครับฮัท นะฮะ พี่ฮัทครับต้นไม้หมดแล้วครับคุณถือพวแทน โอเคแกงส้มครับมองกล้องเลยครับมองกล้องกลางเลยนะฮะ เธอมาอยู่ตรงกลางครับตอนนี้จะตกเวทีแล้วครับ โอเคได้นะครับอ่านะฮะนี่คือนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้ช่วยเขตวัฒนาครับแล้วก็คณะผู้บริหารของเขตวัฒนานะครับแล้วก็น้องๆ thestar8 ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ เอาละครับ เอาละครับน้องๆนะครับทั้งสี่คนนะครับเฟรมสมายสต็อปฮัทนะครับนั่งด้านหน้านะฮะ อ่าเชิญทางด้านนี้เลยครับ เชิญครับคุณพี่ครับทางด้านนี้ครับ